หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ธรรมเป็นของเสกขบุคคลเป็นไฉน มรรคที่เป็นโลกุตระทั้งสี่และสามัญญผลเบื้องต่ำสาม สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นของเสกขบุคคล ธรรมเป็นของอเสกขบุคคลเป็นไฉน อรหัตผลเบื้องสูง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นของอเสกขบุคคล ธรรมไม่เป็นของเสกขบุคคลและไม่เป็นของอเสกขบุคคลเป็นไฉน เว้นธรรมคือมรรคสี่ผลสี่เหล่านั้นเสีย กุศลธรรม อกุศลธรรม และอัพยากตธรรมที่เหลือ ที่เป็นกามาวจร รูปาวจร อรูปาวจร คือเวทนาขันธ์ละถึง วิญญาณขันธ์ รูปทั้งหมด และอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมไม่เป็นของเสกขบุคคล และไม่เป็นของอเสกขบุคคล